สบายใจได้เลยภายในไม่เกินสัปดาห์สองสัปดาห์นี้เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณแน่ๆนะคะหากความสัมพันธ์ของคุณทะเลาะเบาะแว้งกันงอนกันหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องบอกว่าเขาเคลียร์ใจเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองอยู่นะเออเมื่อเขาเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ลงตัวเนี่ยภายในสัปดาห์สองสัปดาห์เขาติดต่อหาคุณแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเท่าไหร่เลยนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เขามีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ต้องจัดการต้องแก้ไขต้องเคลียร์หรือเคลียร์ปัญหาส่วนตัวของตัวเองนั่นแหละ ซึ่งหลังจากที่เขาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวของเขาเรียบร้อยแล้วนะภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยมีโอกาสว่าเขาทักหาคุณแน่นอน การทักหาครั้งนี้อาจจะเป็นการทักหาเพื่อพบเจอกันเพื่อนัดเจอกันด้วยนะไม่ใช่แค่คุณที่คิดถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณหรืออยากเคลียร์อยากคุยอยากสื่อสารกับคุณเหมือนกันนะที่เขาเงียบๆไปอะไรต่างๆเนี่ยมีโอกาสว่าเขาติดต่อหาคุณแน่นอนนะคะถ้าไม่ได้ทะเลาะกันนะต้องบอกว่าเขาเคลียร์ปัญหาอะไรเสร็จเนี่ยเขาทักหาคุณแน่ๆเพราะมีความคิดถึงมีความโหยหาในตัวคุณค่อนข้างสูงแต่ถ้าเกิดว่าคุณทะเลาะกันหรืองอนกันอยู่นะคะเป็นไปได้เหลือเกินว่าภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี้ยเขาเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้แน่นอนนะคะขอให้คุณสร้างเสน่ห์ให้ตัวเองเยอะๆทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์ทำให้พลังงานของตัวเองเป็นบวกเข้าไว้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าถ้าเกิดว่าพลังงานของคุณดีเขาทักกลับมาแน่ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้หลังจากที่ เขาไปเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ายังคงมีความรักยังคงมีความห่วงใยนะแล้วก็มีความเป็นห่วงคุณอยู่ด้วยเพราะนั้นภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้เขามีโอกาสที่จะทักกลับมาหาคุณอย่างแน่นอนนะเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ